พี่น้อง สวัสดีจ้ะทุกอย่างเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะคลิปนี้กินเนาะจ้ะบัดเนี่ยหมูสามชั้นอบ อันนี้แซลมอนจ้ะ ซื้อมาแต่ตลาด อืมปลาทูย่าง ปลาทูย่าง หมูสามชั้นย่าง อืม ขนมจีน อันเนี้ยวุ้นเส้นลวก มาบัดพี่น้อง มาห่อนำยายสุ่มเด้อจ้ะผักตะกตาบักใหญ่ อันตั้งกล้องนำนั่น มีผู้ใดกินนำยายเด้พี่น้องเอ้ยลูกชายก็บ่กินนำ เขาเห็นกล้องเขาก็บ่กินนำ ไปเอิ้นมากินซะอย่างดีได้พี่น้อง ลูกชายนั่นถ้าเห็นแม่ตั้งกล้อง ก็บ่กินนำ อืม ได้ปลาถ้วยมาแบ่งไว้ให้เพิ่น แบ่งแซลมอนออกไว้ให้เพิ่น ลงมาแล้วมื้อกี้แต่บ่กินเห็นแม่ตั้งกล้อง แซลมอนก็แพงคัก เห็นโจโก้มันเป็นหยังไดนะแครอท บ่กี่ชิ้นเองได้พี่น้องแซลมอนนั่นชิ้นบางๆ ปูอัดเพิ่นก็ให้มาสี่ชิ้น สองชิ้นนี่แหละพี่น้องเพิ่นตัดครึ่ง อืม ไปใส่ตู้เย็นไว้ลูกชาย ลูกน้องสาวล่ะพี่น้อง บ่แม่นลูกยายสุ่มดอกเพิ่นน่ะเอิ้นแม่ เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยพู้นพี่น้อง เพิ่นก็เอิ้นแม่ แม่ก็ว่าลูกชายลูกชาย มากินนำยายอ้วนอืม ยายอ้วนนมข้างเดียว <coughs> กินดีคัก ห่อผักคำใหญ่ๆ ผักกาดแก้ว อืมผักหอมมื้อนี้มีแต่ในสวนนั่น สะระแหน่ อืม สะระแหน่เก็บในสวน ผักชีนี่ซื้อ ผักชีซื้อมาแต่ตลาดต้องของปลูกกันเป็น ปลูกมันก็ยุบ อืมโหระพา ในสวนโหระพาในสวนเจ้าของ ต้นหอมก็อยู่ในสวนเจ้าของแหละพี่น้องเวลากินก็ตัด ตัดมาเพิ่นก็แตกขึ้นใหม่ได้ อืม ใส่วุ้นเส้นยายสุ่มมักกินกับวุ้นเส้นบ่มักกินกับขนมจีน แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาห่อนำยายเด้อ น้ำจิ้มก็รสจัดจ้านคัก อืม ใส่หมูบัดนี้ ใส่น้ำจิ้ม อืมคำใหญ่ๆคำตาสวด <laughs> อืมคำใหญ่ตาสวดยายสุ่ม หากระดาษก่อน พี่น้องกินคำใหญ่ๆตาสวดๆ กินกับน้องสาวน้องสาวเพิ่นก็บ่ค่อยอยากออกกล้องดอกพี่น้องเห็นมือเพิ่นน่ะ เห็นไปแต่มือเพิ่น อืมปลาทู เห็นแต่มือแวบๆเพิ่นนั่งกินอีกอยู่มุมหนึ่ง ลูกชายเพิ่นล่ะย่างมาเมื่อกี้เห็นขาย่างอั่นพี่น้องมาเห็นแม่ตั้งกล้อง ย่างขึ้นบ้านคือเก่า อืมแครอท <coughs> กับแซลมอน อืม นั่งคุยกับน้องสาวเลยพี่น้องที่เห็นปากแวบๆมันแฮ่งเอาบ่ได้มันมีแต่เสียงเพลง ยายก็ได้มาใส่เสียงใหม่ มันก็สิเป็นเป็นแบบว่าอารมณ์ปากไปแนวหนึ่งยาย พากย์เสียงไปแนวหนึ่งเนาะจ้ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด น้องสาวว่าอั่นน้ำจิ้มจัดจ้านกินไล่หวัดดีคักมีแต่ผู้เป็นไข้หวัด อืม แวบๆนั่นผักอันนั้นเด้พี่น้องผักกุหลาหรือว่าผักชีฝรั่ง หรือผักชีใบเลื่อยก็ในสวนนั่นล่ะจ้ะ ที่เห็นยายเฮ็ดมือแวบๆเมื่อกี้นี่ อืม คำนี้แซลมอนจ้ะ คำตาสวด คำใหญ่ๆ แซ่บคักเด้พี่น้องไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะ จริงๆอะยายสุ่มมักหมูสามชั้นต้มดีมากกว่าอันย่างเดะแต่น้องสาวเพิ่นอยากเอาไปย่างไล่น้ำมันออกเนาะจ้ะ เพิ่นให้ไปอบไล่น้ำมัน อืมผัก เลือกกินเอาโลดไผมักผักหยังก็กินโลดพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง ลูกหยี หรือบ้านข้อยเอิ้นบักเข่งภาษาไทยเพิ่นเอิ้นลูกหยีบ่หวานอยู่เดะพี่น้อง เบิดตะกร้านั่นยี่สิบบาทน้องสาวมันซื้อมาเพิ่นไปตลาดมา เพิ่นจ่ายตลาดมาเพิ่นก็สิมา อั่นกองใส่โต๊ะไว้ให้ยายเป็นคนเมี้ยนจัดการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อืมน้ำจิ้มตลาด น้ำจิ้มมากับแซลมอน ที่ยายแกะเมื่อกี้ยายกำลังชิมเบิ่งมันรสชาติมันออกคืออั่นกลิ่นบักนาวขวดหรือว่าน้ำส้มแหมพี่น้อง อืมแซลมอน ยายเป็นคนมักกินแซลมอนดิบเด้อจ้ะคันไปเห็นในตลาดแพงยายก็ซื้อกินเด้พี่น้องยายมักแซลมอนกินกับวาซาบิอืมเห็นขาแวบๆนั่นละน้องไผ่กับหลานชายมันอุ้มลูกมาอืมน้องชายเห็นแต่ขาหั้นพี่น้องกินนำก้นดอกซุมน้องชายกับลูกชายยายสุ่มมันมากินนำก้นเขาเห็นกล้องเขาบ่อยากนั่งนำอืม แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย คนกินดีกินเป็นเนาะพี่น้องมันจั่งอ้วน ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่อ้วน ผู้กินดีก็อ้วนคือยายสุ่มนี่ล่ะจ้ะ อืม คุยกับหลานนี่นะ หลานได้ขวบ เบิ่นวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ได้ขวบหนึ่งวันยี่สิบเจ็ด ได้ขวบหนึ่งกับสามมื้อบ่ หนึ่งปีกับสามวัน อันพี่น้องยายสุ่มมีแต่ผู้อ้วนอ้วนเด้พี่น้อง <laughs> สิบ่อ้วนอยู่สอง สองสามคนเท่านั้นเอง ลูกแปดคนเนาะมีแต่ผู้ใหญ่ๆ อืม ยายสุ่มมันอ้วนมาแต่น้อยเด้พี่น้อง แต่จำแต่จำความได้บ่เคยเห็นเจ้าของผู้จ่อยผู้น้อยจักเที่ย แต่น้อยนั่นก็อ้วน อ้วนมาตลอด แต่ว่ามันหั้งมาอ้วนแรงเอา นี่ล่ะบนสิบปีให้หลัง แต่กี้มันก็อ้วนสมส่วนเจ้าของอยู่แต่มันก็ใหญ่หั้นล่ะ เจ้าของคนเตี้ยเนาะจ้ะ มาพี่น้องแซ่บคัก แซ่บโพดแซ่บโพ ผู้ใดเห็นยายสุ่มกินอดบ่ได้ก็ไปซื้อมาเฮ็ดกินเด้อจ้ะ อืมน้องไผ่ยายสุ่มน้องไผ่หล้า อืม ผักกาดแก้ว อัน อันนี้มันเขาเอิ้นอิหยัง เรดอิหยังก็เขาเอิ้น ชื่อเพิ่นเนาะ ชื่อฝรั่งยายก็จำบ่ได้ เคยมาปลูกอยู่เดะปีที่แล้ว ปลูกก็งามจนว่าเดะพี่น้องเอ้ย จนออกดอกออกอิหยังพู้นเดะ มันแฮ่งอากาศมันบ่ได้เนาะ มันจะออกขมแหน่จักหน่อย แต่ว่างามคัก คราวเดียวเท่านั้นเองแปะ สะผักสลัด ปีที่แล้วยายปลูกหลาย ในคลิปเก่าเก่าคันว่าถ้ายายถ่ายลงน่าสิมีอยู่ อืออือหรี่ตาเบิ่งหยังล่ะพี่น้องเบิ่งเวลาเด้อนั่น ถามกันว่ามัน อั่น เวลามันได้เท่าใด <laughs> ยายบ่เห็นหุ่ง อือ มีแต่ผู้ส่อง ส่องเทิงน้องไผ่เทิงน้องสาว ส่องเวลา อืม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะ ยายก็สิกินต่อ